วันแรกของการเปิดด่านชายแดนถาวรห้วยโก๋น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน หลังจากปิดเพราะภาวะโควิดมานานกว่า 2 ปี ไม่คึกคักเท่าที่ควร ในวันนี้บรรยากาศวันแรกของการเปิดจุดผ่านแดนถาวรบ้านห้วยโก๋น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ไม่คึกคักเท่าที่ควร หลังจากด่านนี้ได้ปิดลงเพราะภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 มากว่า 2 ปี วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดด่าน ซึ่งด่านแห่งนี้นั้นจะเปิดให้บริการระหว่างเวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของทุกวัน โดยไม่เว้นวันหยุดราชการ บรรยากาศตั้งแต่เช้านั้นมีผู้คนเข้าออกบางตา ส่วนใหญ่เป็นพระสงฆ์และพนักงานบริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัด มีประชาชนชาวลาวเดินทางเข้ามาแต่เนื่องจากเอกสารไม่ครบ ทางเจ้าที่จึงผลักดันให้กลับไปนำเอกสารมาแสดงให้ครบก่อนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย สำหรับประชาชนไทยที่จะเดินทางออกนอกประเทศจะต้องมี Border Pass หรือ Passport และวัคซีนพาสปอร์ตเพื่อแสดงให้กับเจ้าที่ที่หน้าด่าน กรณีชาวต่างชาติก็จะต้องมีพาสปอร์ตหรือ Border Pass มีการประกันโควิดจากการตรวจ ATK ภายใน 72 ชั่วโมง และต้องกรอก Thailand Pass ทุกคน โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านได้จัดส่งเจ้าที่ไปให้บริการตรวจ ATK ที่บริเวณด้านหน้า ซึ่งมีผู้เข้ารับการตรวจและจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ส่วนกรณีที่ผู้เดินทางเข้าประเทศไทยแล้วป่วยเป็นโรคโควิด -19 หากอาการเล็กน้อยสามารถเลือกได้ว่าจะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหรือใน Hospital และจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเอง หรือจะเดินทางกลับไปรักษาตัวที่ประเทศต้นทาง ส่วนกรณีมีอาการหนักสามารถที่จะรักษาตัวที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติหรือโรงพยาบาลน่าน และต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง จุดผ่านแดนบ้านห้วยโก๋น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน มีพื้นที่ติดต่อกับเมืองเงิน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นเส้นทางสำคัญของการนำเข้าไฟฟ้าของบริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัด ซึ่งตั้งอยู่ในเขตชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นเส้นทางที่สามารถเชื่อมต่อไปยังเมืองสำคัญ คือเมืองหลวงพระบาง มีช่องทางในการสร้างโอกาสในการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างไทยลาว สาธารณรัฐประชาชนจีน และเวียดนาม เป็นช่องทางในการขนส่งสินค้าสำคัญ ทั้งพืชผลทางการเกษตร น้ำมัน และอื่นๆ เชื่อมโยงเศรษฐกิจของสองประเทศได้เป็นอย่างดีครับ News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน